การสูญเสียครั้งที่หนึ่ง เกาะหมาก พศ สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า รอยแผลแรกเกิดขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ดินแดนที่เสียไปคือเกาะหมาก ซึ่งมีพื้นที่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางกิโลเมตร เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดจากการสู้รบโดยตรงกับมหาอำนาจ แต่เกิดจากความซับซ้อนของระบบประเทศราชในเวลานั้นเอง พระยาไซบุรี ซึ่งเป็นเจ้าเมืองประเทศราชของสยาม ได้ทำสัญญาให้บริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษ เช่าเกาะหมาก เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พศ สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า จุดประสงค์ของพระยาไซบุรี คือการหวังให้อังกฤษมาช่วยคุ้มครองเกาะจากการคุกคามของกองทัพสยาม ซึ่งกำลังจัดระเบียบหัวเมืองปักใต้ในขณะนั้น กัปตันฟรานซิสไลท์ผู้แทนของบริษัทอังกฤษ เล็งเห็นถึงคุณค่าทางยุทธศาสตร์ของเกาะแห่งนี้ ในฐานะสถานีการค้าและท่าเรือที่สำคัญ อังกฤษได้เปลี่ยนชื่อเกาะหมากเป็นปีนัง แม้ในตอนแรกจะเป็นเพียงการเช่าเท่านั้น แต่เมื่อพระยาไซบุรีพยายามจะยึดคืนแต่ไม่สำเร็จ ก็จำต้องยอมทำสัญญาใหม่ โดยอังกฤษจะจ่ายค่าเช่ารายปีให้ และต่อมาในปีพศ สองพันสามร้อยสี่สิบสาม อังกฤษยังได้ขอเช่าดินแดนฝั่งตรงข้ามเพิ่มเติมคือซีเบรังไพรหรือที่อังกฤษเรียกว่า Province Wellesley ท้ายที่สุด อังกฤษก็ได้ยึดถือสิทธิ์เหนือดินแดนเหล่านี้อย่างถาวร การตัดสินใจของเจ้าเมืองประเทศราชในครั้งนั้น ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสูญเสียอิทธิพลของสยามในคาบสมุทรมลายูอย่างช้าๆ
การสูญเสียครั้งที่สอง มริด ทวาย ตะนาวศรี พศ สองพันสามร้อยสามสิบหก การสูญเสียครั้งนี้มีลักษณะแตกต่างออกไป มันคือผลพวงของการแข่งขัน แย่งชิงอำนาจระหว่างรัฐคู่แข่งในภูมิภาคที่มีมาอย่างยาวนาน เมืองท่าสำคัญทางชายฝั่งอันดามัน อย่างมะริด ทวาย และตะนาวศรี เป็นพื้นที่พิพาทระหว่างสยามกับพม่ามาหลายยุคหลายสมัย ในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ สยามได้พยายามยกทัพไปตีหัวเมืองเหล่านี้หลายครั้ง เช่นในสงครามเก้าทัพ แต่แม้จะมีความพยายามอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดเมืองทั้งสามก็ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของพม่าอย่างเด็ดขาด ในปีพศ สองพันสามร้อยสามสิบหก การสูญเสียในครั้งนั้นได้รับการตอกย้ำอย่างเป็นทางการในเวลาต่อมา เมื่ออังกฤษเข้ายึดครองพม่า และดำเนินการปักปันเขตแดนกับสยาม โดยยอมรับว่าดินแดนเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของพม่าภายใต้การปกครองของอังกฤษแล้ว การเข้ามาของมหาอำนาจอาณานิคม ได้แช่แข็งพรมแดนที่เคยลื่นไหล ให้กลายเป็นเส้นแบ่งที่ตายตัว ทำให้สยามไม่อาจทวงคืนดินแดนเหล่านี้ด้วยวิถีแบบดั้งเดิมได้อีกต่อไป
ครั้งที่ สาม พศ สองพันสามร้อยห้าสิบสาม ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย สยามสูญเสียเมืองท่า บ้านไทยมาศหรือที่ชาวเวียดนามเรียกว่า ฮาเตียน เมืองนี้มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ และมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับทั้งสยาม เขมร และเวียดนาม แต่การขยายอำนาจของราชวงศ์เหงียนในเวียดนาม ที่กำลังรวบรวมประเทศให้เป็นปึกแผ่น ทำให้สยามต้องสูญเสียอิทธิพลในดินแดนนี้ไปให้แก่เวียดนาม ซึ่งในเวลาต่อมา ฝรั่งเศสก็ได้เข้ามาสืบทอดอำนาจในฐานะเจ้าอาณานิคม ครั้งที่ สี่ ประมาณพศ สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า หรือในช่วงรัชกาลที่ สาม หัวเมืองไทยใหญ่ทางตอนเหนืออันได้แก่ แสนหวี เหมืองพง และเชียงตุง ซึ่งมีความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนแปลงได้กับทั้งสยาม พม่า และจีน ก็ตกไปอยู่ใต้อำนาจของพม่าอย่างสมบูรณ์ การควบคุมของสยามเหนือดินแดนที่ห่างไกลเหล่านี้ ไม่เคยมีความมั่นคงถาวร และพม่าซึ่งอยู่ใกล้ชิดกว่า สามารถสถาปนาอำนาจได้อย่างต่อเนื่อง ครั้งที่ ห้า พศ สองพันสามร้อยหกสิบเก้า สนธิสัญญาเบอร์นีที่สยามทำกับอังกฤษในสมัยรัชกาลที่ สาม กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ แม้เนื้อหาจะเน้นเรื่องการค้าและมิตรภาพ แต่ผลที่ตามมาคือ การที่สยามถูกจำกัดความสามารถในการแทรกแซงกิจการภายในของรัฐเปอรักและสลังงอ ถือเป็นการยอมรับอิทธิพลของอังกฤษในคาบสมุทรมาลายูอย่างเป็นทางการ และเป็นการสูญเสียอำนาจเหนือรัฐมาลายูไปอีกก้าวหนึ่ง
ครั้งที่ หก ประมาณพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม หรือในช่วงรัชกาลที่ สี่ ดินแดน สิบสอง ปันนาของชาวไทยลื้อ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณรอยต่ออิทธิพลของสามมหาอำนาจในภูมิภาค คือสยาม พม่า และจีน ก็ได้หลุดจากวงโคจรแห่งอำนาจของสยามไปอยู่ภายใต้การควบคุมของจีนอย่างเด็ดขาด
เมื่อเข้าสู่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สยามต้องเผชิญหน้ากับแรงบีบคั้นจากมหาอำนาจตะวันตกอย่างเต็มกำลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากฝรั่งเศส ที่มีความทะเยอทะยานจะสร้างสหภาพอินโดจีนเพื่อแข่งบารมีกับอังกฤษ การสูญเสียครั้งที่ เจ็ด พศ สองพันสี่ร้อยสิบ หลังเข้ายึดครองเวียดนามใต้ได้แล้ว ฝรั่งเศสก็เริ่มขยายอิทธิพลเข้าสู่กัมพูชาอย่างรวดเร็ว โดยบีบบังคับให้สมเด็จพระนโรดม กษัตริย์กัมพูชา ยอมเข้าเป็นรัฐในอารักขาของฝรั่งเศส ในที่สุด สยามจำต้องยอมลงนามในสนธิสัญญากับฝรั่งเศส เพื่อรับรองสถานะดังกล่าวอย่างเป็นทางการ แลกกับการที่ฝรั่งเศสยอมรับว่าเขมรส่วนใน คือพระตะบอง เสียมราช และศรีโสพล ยังเป็นของสยามต่อไป การเสียเขมรส่วนนอกที่มีพื้นที่มหาศาลถึง หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ตารางกิโลเมตร พร้อมกับเกาะอีกหกเกาะในครั้งนี้ คือการสูญเสียรัฐประเทศราชที่สำคัญ และเป็นการเผชิญหน้าโดยตรงกับความทะเยอทะยานของจักรวรรดินิยมฝรั่งเศส
ครั้งที่ แปด พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ฝรั่งเศสยังคงรุกคืบจากทางตะวันออกอย่างไม่หยุดยั้ง โดยอ้างสิทธิ์ที่สืบทอดมาจากเวียดนาม และอ้างความจำเป็นในการปราบปรามกองกำลังห่อ ฝรั่งเศสได้บีบให้สยามยอมเสียดินแดน สิบสอง จุดไทย โดยอันประกอบด้วยเมืองไหล เมืองเฉียงค้อ และหัวพันห้าทั้งหก ซึ่งเป็นบ้านของพี่น้องชาวไทยดำและไทยขาว ในขณะเดียวกัน ทางทิศตะวันตก อังกฤษซึ่งยึดครองพม่าตอนบนได้อย่างสมบูรณ์แล้ว ก็เริ่มปักปันเขตแดนกับสยามอย่างจริงจัง ครั้งที่ เก้า พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า อังกฤษได้อ้างสิทธิ์เหนือดินแดนฝั่งตะวันออกของแม่น้ำสาละวิน ที่เคยอยู่ในอิทธิพลของพม่ามาก่อน สยามจึงต้องยอมเสียดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำสาละวิน ซึ่งรวมถึงรัฐไทยใหญ่ สิบสาม เมือง ให้แก่อังกฤษไป สยามกำลังถูกบีบจากทั้งสองด้านอย่างแท้จริง
และปีที่เจ็บปวดและน่าอดสูที่สุดในประวัติศาสตร์สยามก็มาถึง การสูญเสียครั้งที่ สิบ วิกฤตการณ์ รศ หนึ่งร้อยสิบสอง พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก นี่คือจุดสูงสุดของความขัดแย้งระหว่างสยามกับฝรั่งเศส ฝรั่งเศสได้อ้างสิทธิ์เหนือดินแดนลาวทั้งหมด โดยอ้างว่าเคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิเวียดนามโบราณ ซึ่งตนสืบทอดสิทธิ์ต่อมา เหตุการณ์ที่เป็นชนวนระเบิดคือการปะทะกันที่แก่งเจก เมืองคำม่วน ซึ่งพระยอดเมืองขวางข้าราชการสยามได้ต่อสู้กับทหารฝรั่งเศส และมีการกล่าวหาว่าสังหารนายโกรสโกแลงผู้แทนของฝรั่งเศส ฝรั่งเศสจึงใช้เป็นข้ออ้างส่งเรือรบสองลำ คือเรือแองคองสตัง และเรือโคแมตฝ่าแนวป้องกันที่ป้อมพระจุลจอมเกล้าเข้ามาจอดทอดสมออยู่หน้าสถานทูตฝรั่งเศสในกรุงเทพ เป็นการแสดงแสนยานุภาพและข่มขู่ถึงใจกลางราชอาณาจักร พร้อมยื่นคำขาดที่สยามแทบไม่มีทางเลือก ผลลัพธ์คือความสูญเสียครั้งใหญ่หลวงที่สุดในประวัติศาสตร์สยาม สยามจำยอมต้องลงนามในสนธิสัญญาเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก โดยต้องสละดินแดนทั้งหมดทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง ซึ่งครอบคลุมอาณาจักรล้านช้างหลวงพระบางและเวียงจันทร์เกือบทั้งหมด คิดเป็นพื้นที่มหาศาลถึง หนึ่งแส สี่หมื่นสามพันแปดร้อย ตารางกิโลเมตร ไม่เพียงเท่านั้น สยามยังต้องชดใช้ค่าเสียหายให้ฝรั่งเศสเป็นเงิน สาม ล้านฟรัง และที่เจ็บปวดที่สุด คือฝรั่งเศสได้เข้ายึดครองเมืองจันทบุรี ไว้เป็นตัวประกัน จนกว่าสยามจะปฏิบัติตามสัญญา วิกฤตการณ์รศร้อยสิบสอง คือบาดแผลฉกรรจ์ที่สั่นคลอนราชบัลลังก์และเป็นบทเรียนที่โหดร้ายของการทูตแบบเรือปืน ที่สยามต้องจดจำไปอีกนานแสนนาน หลังมรสุมร้ายแห่งวิกฤตการณ์รศร้อยสิบสองผ่านพ้นไป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และชนชั้นนำสยามตระหนักดีว่า การจะรักษาเอกราชไว้ได้นั้นจำเป็นต้องปฏิรูปประเทศอย่างเร่งด่วน และต้องดำเนินนโยบายทางการทูตที่ชาญฉลาดและเจ็บปวด ที่เรียกว่ายอมเสียส่วนน้อยเพื่อรักษาส่วนใหญ่ การสูญเสียดินแดนหลังจากนี้จึงมีลักษณะเป็นการแลกเปลี่ยนที่คำนวณมาแล้วอย่างรอบคอบ เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า นั่นคืออธิปไตยที่สมบูรณ์
หลังมรสุมร้ายแห่งวิกฤตการณ์รศหนึ่งหนึ่งสองผ่านพ้นไป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และชนชั้นนำสยามตระหนักดีว่า การจะรักษาเอกราชไว้ได้นั้นจำเป็นต้องปฏิรูปประเทศอย่างเร่งด่วน และต้องดำเนินนโยบายทางการทูตที่ชาญฉลาดและเจ็บปวด ที่เรียกว่ายอมเสียส่วนน้อยเพื่อรักษาส่วนใหญ่ การสูญเสียครั้งที่ สิบเอ็ด พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก แม้สยามจะปฏิบัติตามสัญญารศหนึ่งหนึ่งสองแล้ว แต่ฝรั่งเศสก็ยังคงยึดหน่วงเมืองจันทบุรีไว้เป็นเครื่องมือต่อรอง เพื่อให้ได้จันทบุรีคืน สยามจำต้องยอมแลกโดยการยกดินแดนฝั่งขวาของแม่น้ำโขง ตรงข้ามเมืองหลวงพระบาง คือแขวงชัยบุรีในปัจจุบัน และพื้นที่ตรงข้ามเมืองจำปาสักให้แก่ฝรั่งเศส นี่คือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อให้ได้ดินแดนที่ถูกยึดครองกลับคืนมา การสูญเสียครั้งที่ สิบสอง พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า การเจรจาครั้งสำคัญเกิดขึ้นอีกครั้ง สยามตัดสินใจยอมเสียสละครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง โดยยอมยกมณฑลบูรพา อันประกอบด้วยเมืองพระตะบอง เสียมราช และศรีโสพล ซึ่งเคยรักษาไว้ได้จากการเจรจาครั้งก่อน ให้แก่ฝรั่งเศส แต่การเสียสละครั้งนี้แลกมาด้วยผลลัพธ์ที่สำคัญยิ่งต่ออธิปไตยของชาติ นั่นคือฝรั่งเศสยอมคืนเมืองด่านซ้ายและเมืองตราด รวมถึงเกาะต่างๆ จนถึงเกาะกูดให้แก่สยาม และที่สำคัญที่สุดคือ ฝรั่งเศสยอมยกเลิกสิทธิสภาพนอกอาณาเขตสำหรับคนในบังคับฝรั่งเศสที่เป็นชาวเอเชียในสยาม เป็นการเริ่มต้นทวงคืนอำนาจอธิปไตยทางการศาลกลับคืนมา
การสูญเสียครั้งที่ สิบสาม พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง สยามหันมาเจรจากับอังกฤษ ซึ่งเป็นมหาอำนาจอีกด้านหนึ่ง และทำการแลกเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์อีกครั้ง สยามยอมยกเลิกสิทธิการปกครองเหนือรัฐมาลายูทั้ง สี่ คือกลันตัน ตลังกานู ไซบุรี และปะลิส พร้อมเกาะใกล้เคียง ให้ไปอยู่ในอารักขาของอังกฤษ เพื่อแลกกับการที่อังกฤษยอมยกเลิกสิทธิสภาพนอกอาณาเขตสำหรับคนในบังคับอังกฤษทั้งหมดในสยาม และยังได้เงินกู้จำนวนมหาศาล เพื่อนำมาใช้สร้างทางรถไฟสายใต้ ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาและรวมชาติให้เป็นปึกแผ่น สนธิสัญญาฉบับนี้ได้ขีดเส้นเขตแดนไทยมาเลเซียที่เป็นอยู่ในปัจจุบันอย่างมีประสิทธิภาพ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการสูญเสียขอบเขตอิทธิพลแบบดั้งเดิมของสยามไปตลอดกาล
การสูญเสียครั้งที่ สิบสี่ พศ สองพันห้าร้อยห้า กาลเวลาผ่านไปนานกว่าครึ่งศตวรรษ ยุคแห่งการล่าอาณานิคมได้สิ้นสุดลงแล้ว แต่เสียงสะท้อนจากอดีตยังไม่จางหาย การสูญเสียครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในยุคหลังอาณานิคม และไม่ได้เกิดจากเรือปืนหรือสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรม แต่เกิดจากมรดกทางกฎหมายและแผนที่ที่คนรุ่นก่อนทิ้งไว้ เมื่อกัมพูชา ซึ่งได้รับเอกราชจากฝรั่งเศส ได้ยื่นฟ้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศณกรุงเฮก เรียกร้องอธิปไตยเหนือปราสาทเขาพระวิหาร ในที่สุดเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยห้า ศาลโลกได้มีคำพิพากษาด้วยคะแนนเสียง เก้าต่อ สาม ให้ตัวปราสาทตกเป็นของกัมพูชา เหตุผลสำคัญคือ การที่สยามในอดีตไม่ได้คัดค้านแผนที่ภาคผนวกหนึ่งที่ฝรั่งเศสจัดทำขึ้น ซึ่งแสดงให้เห็นว่าปราสาทพระวิหารอยู่ในเขตแดนของกัมพูชา ศาลถือว่าการนิ่งเฉยของสยามเป็นเวลานาน ถือเป็นการยอมรับโดยปริยาย acquiescence นี่คือเครื่องย้ำเตือนอันเจ็บปวดว่า การกระทำหรือการละเลยในอดีต สามารถส่งผลกระทบข้ามชั่วอายุคนได้
สิบสี่ ครั้งแห่งความสูญเสีย คือเรื่องราวความเจ็บปวด คือราคาที่สยามต้องจ่าย เพื่อแลกกับเอกราช และความอยู่รอดในยุคสมัยอันเชี่ยวกราก มันเป็นปัจจัยสำคัญที่เร่งให้เกิดการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่ ในสมัยรัชกาลที่ ห้า เพื่อสร้างรัฐชาติสมัยใหม่ที่เข้มแข็ง และเป็นปึกแผ่นจากภายใน วาทกรรมการเสียดินแดนได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำร่วมของชาติ และมีบทบาทในการปลูกฝังอุดมการณ์ชาตินิยม และความรักชาติ ดินแดนที่เสียไปอาจไม่เคยได้กลับคืนมา แต่ประวัติศาสตร์แห่งบาดแผลนี้ได้ทิ้งบทเรียนอันล้ำค่าไว้เบื้องหลัง มันสอนให้เรารู้จักความซับซ้อนของการเมืองระหว่างประเทศ สอนให้เห็นถึงความสำคัญของการปรับตัวให้ทันโลก และสอนให้ตระหนักถึงคุณค่าของอธิปไตย และบูรณภาพแห่งดินแดน ที่บรรพบุรุษได้พยายามรักษาไว้ ด้วยพระปรีชาสามารถ การทูต เลือดเนื้อ และน้ำตา
การเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้อย่างถ่องแท้ จึงไม่ใช่การพร่ำบ่นถึงอดีตที่แก้ไขไม่ได้ แต่คือการทำความเข้าใจรากเหง้าของตนเอง เพื่อกำหนดทิศทางของประเทศในปัจจุบันและอนาคต อย่างมั่นคงและชาญฉลาดสืบไป